ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่สวนพญาแถนครับที่จังหวัดยโสธร มาช้าไปนิดหนึ่งมาไม่ทันบุญบั้งไฟครับ เป็นสวนพญาแถนเป็นที่จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ พญาคันคากเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับพญาคันคาก กับพญาแถนประมาณครับ สวนพญาแถนครับ สัญลักษณ์แบรนด์ของยโสธร บั้งไฟใหญ่ครับนางลำประมาณนั้น แล้วก็มีขวดนางลำ เสริงบั้งไฟกัน อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศภายในสวนพญาแถนนะครับว่าเขาจัดแสดงอะไรไว้บ้าง เรียนผู้ไทยเรือนนุ่งห่มครับ เฮียนบ้านม่วนซื่นนะ ก็คือที่ขายของฝากของที่ระลึกนะครับแต่มันไม่มีแล้ว อันนี้ผมจะพาเข้าดู ในส่วนของ วิมานพญาแถนนะครับหลังจาก ลงจากพญา คันคากมา แดดร้อนพอสมควรครับ ครับผมอยากเข้าไปดู ในส่วนของสวนพญาแถน นี่ก็คือ เฉลิมพระเกียรติ นี่ก็ที่จำหน่ายตั๋วครับ40 บาทเข้าได้สองทางประมาณนั้น สวนเฉลิมพระเกียรติครับทางนั้นก็มีร้านขายของนักท่องเที่ยวก็มาไปไปเรื่อยๆ ผมก็จะมาส่วนของ อาคารพิพิธภัณฑ์พญานาคครับก็คือพญาแถน ปิดทำการทุกวันอังคารผมโชคดีผมมาวันพฤหัส พลักก็งั้น
ค่ะเดี๋ยวรบกวนถอดรองเท้าชั้นวางนะคะ
ใช่ครับ เอามันช้ำนิดนะเนาะ
บัตรฝากทิ้งไหมคะหรือว่าเก็บกลับคะ
ทิ้งเลย
เชิญเลยค่ะ
ครับ อันนี้เราจะเข้าดูภายในพิพิธภัณฑ์วุ้เย็น ได้ร้อนๆมาเย็นมาก พิพิธภัณฑ์พญาแถนครับ โอ้ถ้าให้นั่งอ่านไปก็คงจะ หมดหรือเปล่า <laughs> เป็นภาพวาดเรื่องราวเรื่องเล่าครับ
ปุ่มสีฟ้าด้านในสามารถกดรับชมได้เลยนะคะ
ครับ มันก็มีปุ่มสีฟ้า ชมเรื่องราวเดี๋ยวผมจะดูสักหน่อยว่าคืออะไร ก็ดีจังเลย จะมีการคือว่า เท่านั้น หมายถึงงูกัดครับนี่เล่าเรื่องราว เดี๋ยวนะครับจะมีอะไรบ้าง ความเชื่อเหล่านี้ บนโลกใบนี้และประกัน ตลอดการ ยกย่องเกี่ยวอะไรกับงูดูนะครับ อ๋อสองอันนี้เป็นอันเดียวกันนะครับ แต่นี่จะชัดกว่าประมาณนั้น เขาจะ ทำเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมจะดู คือ ทำไมมีแต่เรื่องงู เรื่องอะไรต่อมา เขากดกี่ครั้งไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนนิ่ง สติความศรัทธา เดี๋ยวลองกดใหม่ จะเป็นอะไรขึ้นมา อดีตชนเผ่า คล้ายงู อ๋อนี่มีรูปใหม่แล้วนี่ครับ ที่ทำให้กลุ่มชนศาสนามากขึ้น จึงเกิดการประนีประนอม เขาให้กดไปเรื่อยๆหรือเปล่า ในอดีตเรียกว่า จานมีรูปร่างคล้ายงูครับ อ๋อก็มีแค่นี้แหละครับ นาคนั้นอ๋อแค่นี้ครับแค่นี้แค่นี้ ภูริทัตชาดก ก็เกี่ยวกับ ปางเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็มี ความเชื่อเรื่องนาคมาแต่แรกแล้วครับ สิมอีสานครับสมัยเก่า ระวังพื้นต่างระดับ นะครับผมจะเข้าดูมีผม เข้ามาเดินอยู่คนเดียวโดโดครับ ผมจะดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะมีปุ่มสีเขียวให้กดดูอะไรไหมไม่มีครับ อ๋อทางโน้น แม่น้ำโขง โซนที่5ครับ ก็มาตามความยาวของพญาแถน ส่วนนี้จะออกทางเทคโนโลยี นี่ก็มี แต่เรื่องราวของงูไว้ ความรู้เรื่องงูอย่างเดียวครับ จะดูว่ามีงูจริงบ่ เป็นงูสตาฟครับ ดูด้านขวาก่อนน่าจะสุดท้าย นี่จงอางแน่ๆงูจงอางอันนี้งูเหลือมบ่ งูเหลือมครับ ก็เป็นการสตาร์ฟไว้ทางโน้นออกไม่ได้แล้วครับ ออกก็ออกไม่ได้เพราะว่ารองเท้าผมอยู่ด้านนี้ นี่งูเขียวครับ งูหางแห้มใต้ก็คืองูเขียว อันนี้งู ทับสมิงคลานก็งูเผาบ้านผมเรียกงูเผาครับ แต่ไม่ค่อยกัดกัดยากแต่ว่าเขาว่ามันพิษแรงมากเหมือนกัน งูสามเหลี่ยมนี่ก็เหมือนกันครับ พิษแรง แล้วก็ภายใน ส่วนของ พิพิธภัณฑ์พญาแถนว่างั้นครับ วิวัฒนาการงู เกี่ยวอะไรกับงูเนาะ งูงูงูอย่าบอกมันนี่คือ ทำขึ้นมาครับไม่ใช่ของจริงแน่ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้อง ก็ไม่อยากออกตรงที่เย็นเย็นเย็นนี่แหละครับ เย็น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  เย็น น้องก็ให้กดมันมีอันเดียวที่เดียว ก็อันเดิมนิดเดียว ก็คงจะจบแล้วมั้งครับ วิมานพญาแถน ต่อไปก็จะเข้าไปที่พระธาตุอานนท์ ขอบคุณมากครับ ครับ เดี๋ยวก็ไปเข้าห้องน้ำ ก็คงจะจบรายการ เที่ยววิมานพญาแถน ไว้เพียงแค่นี้ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทย พาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ วิมานพญาแถน